สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา เรียนนะคะเกี่ยวกับ นะขึ้นบทใหม่เนาะขึ้นบทใหม่วันนี้นะเราจะเริ่มด้วยเรื่องสมการเชิงเส้น2ตัวแปร นะก่อนที่จะไปเขียนกราฟของสมการเชิงเส้น2ตัวแปรเราก็มาดูก่อนว่าสมการเชิงเส้น2ตัวแปรมันมีลักษณะเป็นยังไงยังไงถึงเรียกว่าสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นนะคะนักเรียนก็ต้องมาดูก่อนเท้าความหลังนิดนึงนะคะเราเคยเรียนมาแล้วนะตอนประมาณม.1 เนาะเรื่องกราฟและคู่อันดับ นะสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเราก็เคยเรียนมาแล้ว เนาะทีนี้มาดูว่าความสัมพันธ์นะคะเราเคยรู้มาแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณ2ชุดเนี่ย ที่มีกราฟอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันเนี่ย เราเรียกว่าความสัมพันธ์เชิงเส้น นะเราเรียกความสัมพันธ์เชิงเส้น ทีนี้ให้เรียนพิจารณานะประโยคนี้เขาบอกว่า3เท่าของจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งนะคะมากกว่าจำนวนเต็มอีกจำนวนหนึ่งอยู่12นะคะถ้าเราให้ x นะคะแทนจำนวนเต็มจำนวนแรก นะแล้วก็ให้ y แทนจำนวนเต็มจำนวนที่2นะความสัมพันธ์ที่ว่านี้ประโยคที่ว่านี้ นะมันแสดงความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันเขียนเป็นสมการได้ยังไงทีนี้ ความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่า3เท่าของจำนวนเต็มจำนวนหนึ่ง นะจำนวนเต็มจำนวนแรกคือ x เพราะนั้นมันก็คือ 3x มากกว่าจำนวนเต็มอีกจำนวนหนึ่งจำนวนเต็มอีกจำนวนหนึ่งก็คือ y นะก็คือ y มากกว่าอยู่12เพราะนั้นถ้าเอามาลบกันมันต้องเท่ากับ12มันก็จะได้สมการเชิงเส้น2ตัวแปรที่อยู่ในรูป x 3x ลบ y เท่ากับ12นะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณ2ชุดนะชุดที่1คือ x คือจำนวนแรกชุดที่2คือ y คือจำนวนที่2นะคะทีนี้ถ้าเรากำหนดค่า x นะคะกำหนดค่า x ลงในตารางเป็นลบ6ลบ3 0 3 6นะคะแล้วเราก็หาค่า y ซึ่งค่า y เนี่ย นะเป็นไปตามเงื่อนไขข้างต้นก็คือเงื่อนไขนี้ นะเงื่อนไขเนี้ย3เท่าของจำนวนเต็มจำนวน1มากกว่าจำนวน1อยู่12ซึ่งเขียนเป็นสมการแล้วมันคือ เงื่อนไขนี้นะ ก็คือ 3x ลบ y เท่ากับ12เนี่ยเป็นไปตามนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนด x เป็นลบ6นะเราก็ แทนค่า x เป็นลบ6ตรงนี้นะคะสมการก็จะเป็น จาก 3x ลบ y เท่ากับ12เราแทน x เป็นลบ6มันก็จะเป็น3คูณลบ6ลบ y เท่ากับ12นะคะ3คูณลบ6ก็คือลบ18ลบ18ลบ y เท่ากับ12นะคะเพราะฉะนั้นเอา y มาข้างนี้นะจากลบเป็นบวกตรงนี้ก็เป็นลบ18เอา12มาก็เป็นลบ12ก็จะได้ y เท่ากับ ลบ30นะคะเราก็จะได้ค่า y ออกมาตามเงื่อนไขนี้คือ y ต้องเป็นลบ30นะคะแต่ถ้าเรากำหนด x เป็นลบ3นะเราก็แทนค่า x ลงไปแทนเหมือนกันเนี่ยกรณีเดียวกันเนี่ย แทนคล้ายๆกันแบบเนี้ยนะคะ เดี๋ยวแทนให้ดูอีกสักค่าหนึ่ง เราแทนค่า x เป็นลบ3นะคะ ถ้าแทน x เป็นลบ3ก็จะเป็น3คูณลบ3ลบ y เท่ากับ12 3คูณลบ3เป็นลบ9ก็เป็นลบ9ลบ y เท่ากับ12นะคะเอา y มาข้างนี้นะจากลบเป็นบวกลบ9อยู่ที่เดิมเหมือนเดิม12มาข้างนี้เป็นลบ12นะคะก็จะได้ y เท่ากับลบ21นะคะ เมื่อ x เป็นลบ3จะได้ y เป็นลบ21ทีนี้ถ้า x เป็น0เราแทน x เป็น0เนี่ยตรงนี้เป็น0นะคะ3คูณ0ได้0มันก็จะได้0ตรงนี้ก็เหลือลบ y เท่ากับ12แปลว่า y ก็ต้องเท่ากับ12นะแทนลักษณะเดียวกันแทน x เป็น3จะได้ค่า y เป็นลบ3แทน x เป็น6จะได้ y เป็นลบ6นะคะทีนี้ เมื่อเรากำหนดค่า x ลงในสมการแล้วก็หาค่า y ออกมาเราก็จะได้นะคะคู่อันดับนะคะ คู่อันดับที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนชุดแรกกับจำนวนชุดที่2ก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y นะก็จะได้เป็นคู่อันดับออกมา5คู่อันดับ นะ5คู่อันดับเพราะเราแทนไป5คู่ นะแทนไป x ไป5ค่าก็จะได้ y 5ค่านะคะ คู่แรกนะคะลบ6ลบ30ลบ3ลบ21 0ลบ12แล้วก็3ลบ3แล้วก็6กับ6นะคะทีนี้ถ้าเราเอาคู่อันดับตรงเนี้ย นะมาเขียนเป็นกราฟ คู่อันดับ1คู่อันดับก็คือ1พิกัดนะคะก็จะแทนจุด1จุด นะเพราะนั้นเราเอา คู่อันดับทั้ง5คู่อันดับมาเขียนลงบนกราฟก็คือแทนจุด5จุดนะคะจุดแรกคือ x นะคะ x เป็นลบ6นะ y เป็นลบ30x เป็นลบ6อยู่ตรงนี้นี่แกน x นะคะ นี่แกน y x เป็นลบ6จะต้องตรงกับ y เป็น3ลบ30ก็คือจุดนี้ จุดแรกต่อไปจุดที่2x เป็นลบ3 y เป็นลบ21x เป็นลบ3ตรงนี้นะคะ ตรงกับ y เป็นลบ21ก็คือตรงนี้พอดี นะก็เป็นจุดที่2จุดที่3นะคะ x 0 y ลบ12x 0ตรงนี้ จะได้ y เป็นลบ12ตรงนี้นะคะ อันนี้เราเรียกระนาบพิกัดฉากนะแปลว่ามัน พิกัดก็คือจุดแต่ละจุดระหว่าง x กับ y ความสัมพันธ์มันจะตัดกันเป็นมุมฉากเนี่ย นะคะ ต่อไป x 3 y ลบ3 x เป็น 3 ตรงนี้นะ ตรงนี้จาก 0 นี้ 6 แปลว่า 3 ต้องอยู่กึ่งกลางนี้ x 3 y ลบ3 ก็ประมาณนี้ นะ ก็คือจุดนี้ ต่อไป x 6 y ลบ x 6 y ก็ 6 x 6 นี่ x 6 ตรงกับ x 6 ตรงกับ y เป็น 6 เหมือนกัน เพราะนั้นมันก็คือจุดนี้ นะ คือพิกัดนี้ เมื่อเราเอาคู่อันดับทั้ง 6 คู่อันดับ 5 คู่อันดับนะคะ มาเขียนลงบนกราฟ เราก็ได้จุด 5 จุด แล้วลักษณะของจุด 5 จุดนี้มันจะเรียงกันเป็นแนวเส้นตรงเดียวกัน อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน นะ ลักษณะแบบนี้นะ ลักษณะแบบนี้นะ กราฟของความสัมพันธ์ระหว่างความสัมพันธ์2ความสัมของปริมาณ 2 ชุดเนี่ย นะ แล้วลักษณะของกราฟเนี่ยมันเป็นจุดที่เรียงกันเป็นแนวเส้นตรงเดียวกันเนี่ยความสัมพันธ์ของจำนวน 2 จำนวนเนี่ยหรือปริมาณ 2 ชุดเนี่ยเขาเรียกว่าความสัมพันธ์เชิงเส้น นะคะ เรียกว่าความสัมพันธ์เชิงเส้น ทีนี้ สมการของความสัมพันธ์เชิงเส้นที่แสดงความเกี่ยวข้องระหว่างปริมาณ 2 ชุด เราเรียกว่า สมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร ก็คือเมื่อกี้ 3x ลบ y เท่ากับ 12 เนี่ย อันนี้เราเรียกว่าสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แสดงความเกี่ยวข้องระหว่างปริมาณ 2 ชุดก็คือ x กับ y นะคะ ทีนี้สมการเชิงเส้น ในที่นี้คือ x กับ y นะเรียนอย่าเข้าใจว่ามันจะเป็น x กับ y เสมอไปนะคะ ตัวแปรมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ นะ แต่ในที่นี้คือ x กับ y ทีนี้สมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร นะคะ เป็นสมการที่สามารถเขียนอยู่ในรูปทั่วไป ก็คือ ax บวก by บวก c เท่ากับ0นะ ax บวก by บวก c เท่ากับ0 เมื่อ x กับ y เนี่ยเป็นตัวแปร นะคะ a b c เป็นค่าคงตัว a เป็นสัมประสิทธิ์ของ x b เป็นสัมประสิทธิ์ของ y c เป็นค่าคงตัวที่ อยู่ในสมการ นะ แล้วก็ a กับ b เนี่ย จะต้องไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน a กับ b จะต้องไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน นะ ไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน คำว่าไม่เป็นศูนย์พร้อมกันก็คือ หมายความว่า a ถ้า a เป็นศูนย์ด้วย แล้วก็ b เป็นศูนย์ด้วย แปลว่าพจน์ที่เป็น x เนี่ยมันก็จะเป็นศูนย์ พจน์ที่มี y ก็จะเป็นศูนย์ มันก็จะเหลือแค่ c ตัวเดียว นะ มันจะเหลือ c เท่ากับ0ตัวเดียว ซึ่งมันก็จะไม่เป็นสมการ นะคะ มันก็จะไม่เป็นสมการเชิงเส้น นะคะ เพราะฉะนั้น ที่เขาบอกว่า a กับ b ต้องไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน แปลว่าเป็นศูนย์ไม่พร้อมกันได้ เป็น0ตัวใดตัวหนึ่งได้ นะเป็น0ตัวใดตัวหนึ่งได้แต่เป็น0ทั้ง2ตัวไม่ได้ นะคะหมายความว่าถ้า a เป็น0ได้สมมุติ a เป็น0พจน์นี้ก็จะหายไป นะคะก็จะเหลือ by บวก c เท่ากับ0ได้ก็ยังเป็นสมการเชิงเส้น2ตัวแปรอยู่ยังเรียกว่าสมการเชิงเส้น2ตัวแปรอยู่ หรือถ้า b เป็น0b เป็น0 0คูณ y ได้0พจน์นี้หายไปมันจะเหลือ ตัวแปรเดียวนะคะมันจะเหลือตัวแปรเดียวคือ x แต่ว่ามันก็ยังเรียกว่าสมการเชิงเส้น2ตัวแปรอยู่ นะมันก็ยังมีตัวแปรอยู่พูดง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้น นะ สรุปจากตรงนี้ก็คือสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะต้องเขียนอยู่ในรูปทั่วไปรูปนี้ได้และ a กับ b ต้องไม่เป็น0พร้อมกัน นะคะข้อสำคัญ อย่างเช่นยังไงเอ่ย มาดู อย่างเช่นว่า รูปนี้นะคะ 2x ลบ 3y บวก4เท่ากับ0จะเห็นว่าเมื่อเทียบกับรูปทั่วไปนะรูปนี้นะ จะเห็นว่า a ในที่นี้คือ2สัมประสิทธิ์หน้า x นะคะ b ในที่นี้คือลบ3 c ก็คือ4นะคะซึ่งมันตรงกับรูปนี้พอดีเลยรูปทั่วไปพอดีมันก็คือสมการเชิงเส้น2ตัวแปรแบบนี้เราเรียกสมการเชิงเส้น2ตัวแปร นะคะหรืออย่างเช่น 3x บวก y เท่ากับลบ3อันนี้ก็เห็นว่ามันมีตัวแปร2ตัวแปรเรียนเห็นไหม และ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังจะไม่อยู่ในรูปนี้เป๊ะ แต่สมการนี้มันสามารถจัดให้อยู่ในรูปนี้ได้ นะจัดให้อยู่ในรูปนี้ได้เช่นจัดก็จะเป็น 3x นะบวก y เอาลบ3มาเป็นบวก3ข้างนี้ก็เหลือ0นะมันก็จะเข้ารูปทั่วไปรูปนี้ นะ ax บวก by บวก c เท่ากับ0โดย a สัมประสิทธิ์หน้า x คือ3 b ก็คือ1ถูกไหมคะ c ก็คือ3ต่อไป5x เท่ากับ 9y ลบ7แบบนี้ก็ยังเป็นสมการเชิงเส้น2ตัวแปรเพราะจัดอยู่ในรูป นี้ได้ลองดูนะ ถ้าจัดอยู่ในรูปนี้ก็จะเป็น 5x นะรูปทั่วไปนะคะเอา 9y มาเป็นลบ 9y นะเอาลบ7มาเป็นบวก7ข้างนี้ก็เป็น0นะมันก็จะเข้ารูปทั่วไปแล้วรูปนี้ a คือ5 b คือลบ9 c ก็คือ7นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสมการเชิงเส้น2ตัวแปรต่อไป 1.2x เท่ากับ 3.5 มันจัดให้อยู่ในรูปนี้ได้ไหม มันก็จะเป็น 1.2x บวก By ซึ่ง y ในที่นี้ไม่มี y ไม่มี y ก็แสดงว่า b มันเป็น0นะไม่มี y แสดงว่า b มันเป็น0เพราะ b เป็น0ได้ a ก็เป็น0ได้แต่ว่าต้องไม่เป็น0พร้อมกันนะเป็น0ทีละตัวได้เพราะนั้นอันนี้ไม่เห็นมี y ก็แสดงว่า b เป็น0เพราะฉะนั้นถ้าเขียนอยู่ในรูปทั่วไปมันก็คือ 0y นะ แล้วก็ ลบ 3.5 3.5 เอามาข้างนี้มันก็จะกลายเป็นลบ 3.5 นะ เท่ากับ0สัมประสิทธิ์เป็นทศนิยมได้เป็นเศษส่วนได้นะคะนักเรียนสัมประสิทธิ์เป็นจำนวน นะเป็นจำนวนจริงบวกจริงลบ นะเศษส่วนทศนิยมได้หมดแหละ นะคะ เพราะนั้น a คือ 1.2 ในที่นี้นะ b คือ0 c คือลบ 3.5 ต่อไป x ลบ9เขียนอยู่ในรูปทั่วไปก็คือ x บวก ไม่มี y แปลว่า b เป็น0นะเพราะนั้นมันก็ต้องบวกด้วย 0y นะคะแล้วก็9อยู่ข้างนี้เอามาข้างนี้ก็จะเป็นลบ9เป็นลบ9ข้างนี้ก็เหลือ0นะมันก็จะเข้ารูปทั่วไป ax ในที่นี้ a ก็คือ1สัมประสิทธิ์นะ x คือ1 b คือ0 c คือลบ9นะอยู่ในรูปทั่วไปแล้วเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นสมการเชิงเส้น2ตัวแปร ต่อไป y เท่ากับลบ6y เท่ากับลบ6พจน์ที่มี x ไม่มีก็แสดงว่า a เป็น0นะ a เป็น0ได้ b เป็น0ได้แต่เป็น0พร้อมกันไม่ได้แค่นั้นเอง นะคะเป็น0ได้ก็ต้องเป็น 0x ถูกไหมคะพจน์ที่มี x ไม่มีแปลว่า a เป็น0บวก y แล้วก็ ลบ6อยู่ข้างนี้เอามาข้างนี้เป็นบวก6ข้างนี้ก็เหลือ0นะคะ มันก็จะกลายเป็นรูปทั่วไปแล้ว a คือ0 b คือ1ถูกไหมคะ c คือ6นั่นเอง นะคะทีนี้ แล้วสมการนี้นะคะนักเรียนดูสมการนี้ไม่เป็นสมการเชิงเส้น2ตัวแปรเหตุผลเพราะ ไม่สามารถจัดให้อยู่ในรูปนี้ได้เนี่ย จัดยังไงก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าในรูปนี้ เลขชี้กำลังของ x กับ y มันเป็น1นะแต่เนี้ย x กำลัง2แม้จะเราจะเอามาข้างนี้หรือโยกไปข้างไหนก็ตามมันก็ยังเป็นกำลังสองอยู่มันจะไม่หายไปไหนนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถจัดให้อยู่ในรูปนี้ได้ ก็แสดงว่ามันไม่เป็นสมการเชิงเส้น2ตัวแปร นะเหตุผลที่ไม่เป็นเพราะ ว่ามันมีพจน์ที่ยกกำลังสองตัวแปรมันยกกำลังสองนี่แหละค่ะเพราะ x ยกกำลังสอง นะเหตุผลที่มันไม่เป็นเพราะว่า x ยกกำลังสอง นะคะต่อไป X ยกกำลังสองก็เลยไม่สามารถจัดให้อยู่ในรูปนี้ได้ สรุปก็คือมันจัดให้อยู่ในรูปนี้ไม่ได้ นะจัดให้อยู่ในรูปนี้ไม่ได้เพราะว่ามันมี x กำลังสองต่อไป อันนี้ก็ไม่เป็นเหตุผลที่ไม่เป็นก็เหตุผลเดียวกันคือมันไม่สามารถจัดให้อยู่ในรูปนี้ได้ นะไม่สามารถจัดให้อยู่ในรูปนี้ได้เพราะว่ามันจัดยังไงมันก็ไม่ได้รูปนี้ เพราะพจน์นี้ถูกไหมคะพจน์นี้มันมี x คูณ y นะคะเพราะ x คูณกับ y ตัวแปรมันคูณกันนั่นเองตัวแปรคูณกันมันก็จะไม่ได้ถูกไหมคะ ต่อไป พจน์นี้ไม่เป็น ไม่เป็นเพราะจัดยังไงก็ไม่ได้รูปทั่วไปถูกไหมรูปนี้มันจัดไม่ได้ นะเพราะเหตุผลเพราะว่า y มันยกกำลัง2นะคะ y ยกกำลัง2เหตุผลคือ y ยกกำลัง2มันก็จะนะไม่สามารถจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปได้ ต่อไป อันนี้บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นนะคุณครูเพราะว่า อะไรคะบางคนบอกว่ามันสามารถจัดให้อยู่ในรูปนี้ได้นะ มันสามารถจัดให้อยู่ในรูปนี้ได้มันน่าจะเป็นแต่จริงๆแล้วอันนี้คือไม่เป็นนะคะเพราะว่า มันมีตัวแปรที่เป็นตัวหาร นะตัวแปรที่เป็นตัวหารเนี่ยจะไม่ได้ นะเพราะมันเป็นตัวหารปุ๊บเนี่ยมันจะหาค่าไม่ได้ นะ ถ้าตัวแปรเป็นตัวหารถ้ากรณีที่ตัวแปรเป็นศูนย์สมมุติค่า y เป็นศูนย์เนี่ยมันจะหาค่าไม่ได้ นะจริงๆแล้วคู่อันดับทุกคู่อันดับมันต้องหาค่าได้หมด นะแทน x ต้องได้ y แทน x ต้องได้ y แทน y ต้องได้ x นะคะแต่นี้มันจะติดตัวนี้ที่เป็นตัวหาร นะคะเป็นตัวหารเนี่ยมันก็จะเป็นศูนย์ไม่ได้แล้วมันจะหาค่าไม่ได้ถ้ากรณีนี้มันเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย ทำให้สมการนี้ไม่เป็นสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะ เหตุผลก็เพราะตรงนี้แหละค่ะ นะ x หาร y นี่แหละ ก็คือตัวแปรหารกันก็คือมันมีตัวแปรที่เป็นตัวหารนั่นเองนะคะ ทีนี้จากที่ครู ได้อธิบายไปข้างต้นเมื่อกี้เราก็มาสรุปกันเลยเนาะว่า สมการเชิงเส้น2ตัวแปรเนี่ยมันมีลักษณะยังไงถึงเรียกว่าสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะคะลักษณะสำคัญของมันก็คือว่า นะมันต้องเป็นสมการ2ตัวแปรที่อยู่ในรูปนี้ นะ ก็คือรูป ax บวก by บวก c เท่ากับ0หมายความว่ามีตัวแปร2ตัว นะ คือสมการนี้จะต้องมีตัวแปร2ตัว ใส่ไปเลยตัวแปร2ตัว และ ต้องไม่มีการคูณหรือหารกันของตัวแปร นะคูณกันแบบนี้ก็ไม่ได้ เนี่ยแบบนี้ คูณกันไม่ได้หารกันแบบนี้ก็ไม่ได้ นะต้องไม่มีการคูณหรือหารกันของตัวแปรเลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวต้องเป็น 1ใช่ไหมคะเลขชี้กำลังของ x กับ y เนี่ยตรงนี้ต้องเป็น1นะเป็นกำลัง2กำลัง3ไม่ได้ นะเป็นกำลังอื่นไม่ได้ต้องเป็นกำลัง1เท่านั้นนะคะแล้วก็ สัมประสิทธิ์ของตัวแปรใดตัวแปรหนึ่ง นะสัมประสิทธิ์ของตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งเป็นอะไรได้ นะคะเป็น0ได้ถูกไหมคะสัมประสิทธิ์ของตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งก็คือ x กับ y เนี่ย โทษที a กับ b เนี่ยนะคือ a กับ b เนี่ยเป็น0ได้ นะตัวใดตัวหนึ่งเป็น0ได้แต่สัมประสิทธิ์ของตัวแปรทั้งสองจะเป็น0พร้อมกันไม่ได้ นะคะเป็น0พร้อมกันไม่ได้ เนี่ยเป็น0พร้อมกันไม่ได้นะคะ ติ๊กไว้เลยเนี่ยเป็น0พร้อมกันไม่ได้ โอเคเนาะอันนี้คือข้อสรุปนะคะวันนี้เราเอาแค่เรียนรู้ที่จะรู้จักสมการเชิงเส้น2ตัวแปรก่อนนะคะเรายังไม่ได้ไปเขียนกราฟหรือใดๆทั้งสิ้นวันนี้เอาแค่รู้จักพอนะว่า สมการเชิงเส้น2ตัวแปรเนี่ยยังไงถึงจะเรียกว่าสมการเชิงเส้น2ตัวแปรมันมีลักษณะเฉพาะของมันยังไงถึงจะเรียกว่าสมการเชิงเส้น2ตัวแปร นะสมการแบบไหนที่เป็นสมการเชิงเส้น2ตัวแปรแบบไหนที่ไม่เป็น นะต้องดูให้เป็นแยกแยะให้ออกนะคะ ลักษณะแบบไหนที่เรียกว่าสมการเชิงเส้น2ตัวแปรถ้ามีสมการมาให้ นะมาให้เลือกหลายๆสมการนักเรียนต้องแยกออกว่าอ๋ออันนี้เป็นสมการเชิงเส้น2ตัวแปรอันนี้ไม่เป็นนะอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่นะต้องแยกให้เป็นต้องดูให้ออกต้องเรียกให้ถูกนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอาแค่รู้จักพอเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาต่อกันนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ